ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ มาฟังเพลงกันนะครับในอากาศร้อนๆแบบนี้ก็วันนี้มี งานเพลงของพี่ไผ่อีกเพลงหนึ่งนะครับมานำเสนอนะครับผม กับเพลง ดอกอ้อริมโขงนะครับ เป็นเพลง ในอัลบั้มฝากไว้ในแผ่นดินนะครับผม อาจารย์พงศักดิ์จันทรุขานะครับเชิญรับฟังเลยครับผม โอ้ละนอ หนาวลมที่แดนอีสาน สวยตระการดอกอ้อบานเป็นทิวเขาลม เหมือนปุยสำลี แต้มแต่งสีทั่วแนวฝั่งโขง แววแผ่วพินตะลีติดตรงเรือน้อยล่องโขงผู้บ่าวเว้าสา โอ้ละนอ คิดถึงดอกอ้อตาหวาน สาวเชียงคาน จากบ้านไป บ่มีแม้ ข่าว สายัณห์คำแลง แดดอ่อนแสงเฮาเคยหยอกเย้า สัญญาท่ามกลางลมหนาวว่าเจ้าบ่ลืม หนุ่มน้อยเชียงคาน ออกพรรษา มาถึงแล้วน้องดอกอ้อ พี่รอ ลอยกระทงกับแม่ตาหวาน น้องลืมสัญญา หายหน้าบ่มาพบผ่านงานแข่งเรือก็ อีกบ่นานฝั่งโค้งคงเหงา ถ้าเจ้าบ่ มา ดอกอ้อโรย สิ้นแล้วทั่วแนวฝั่งโขง น้ำลง เผาลมร้อนหน้าแล้งเดือนห้า สาวเมืองเชียงคาน ชื่อดอกอ้อก็ลืมสัญญา ฝนลงเมื่อเดือนหกมา มองฟ้ามัวมน ดังคนสิ้นหวัง ออกพรรษา มาถึงแล้วน้องดอกอ้อ